ค่ะกราบสวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้กับช่องคนชอบเล่า Channal สำหรับเรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวที่น่าอนาถอีกเรื่องหนึ่งค่ะท่านผู้ฟัง คือลูกชายได้ฆ่าแม่ของตนเอง โดยที่ฆ่าแบบหั่นศพเป็นชิ้นๆอย่างน่าอนาถ และเรื่องราวในคลิปนี้จะเป็นยังไงนั้น เราไปติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันค่ะ ตัวลูกนั้นเป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ซึ่งก็เป็นชาวไทยอยู่ในประเทศมาเลเซียรัฐเปอร์ริส และได้อยู่มาประมาณ 20 กว่าปีแล้ว ตัวลูกนั้นได้เริ่มเข้าวัดพระธรรมกาย โดยมีกัลยาณมิตรชาวหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา และเพื่อนบ้านที่เป็นคนไทยนั้น ซึ่งได้แต่งงานกับสามีชาวจีนในประเทศมาเลเซีย ซึ่งได้เป็นกัลยาณมิตรให้ลูก และทำให้ลูกนั้นได้มาพบกับพระอาจารย์ ซึ่งมาโปรดญาติโยมและเผยแผ่ธรรมะที่ประเทศมาเลเซีย โดยที่เป็นเหตุให้ลูกได้มาร่วมบุญที่วัดพระธรรมกาย ในเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2548 โดยที่ครั้งนั้นก็เป็นงานบุญใหญ่ เป็นบุญทอดกฐินบรมจักรพรรดิ ลูกมีความรู้สึกดีใจมาก ที่ได้มาถึงวัดพระธรรมกาย ซึ่งปกติแล้ว ลูกจะเห็นภาพกิจกรรมบุญของทางวัด และคุณครูไม้ใหญ่จากดาวธรรม แต่ในวันนั้นได้มาพบเห็นด้วยตาของลูกเอง ซึ่งรู้สึกขนลุกมาก และเกิดความปิติอย่างบอกไม่ถูก ลูกมีความรู้สึกว่ามีความสุขมาก เหมือนได้กลับมาอยู่บ้านใหญ่ที่แสนอบอุ่นใจ เห็นวัดมีระบบระเบียบสวยงาม ทุกคนที่วัดก็ดูหน้าตาอิ่มเอิบผ่องใส และได้ยิ้มแย้มทักทายเป็นกันเอง แม้จะมีผู้คนมามากมาย แต่ก็ไม่วุ่นวาย ทุกคนมีความเบิกบาน อิ่มในบุญกันจริงๆ ทำให้ลูกซึ่งมาวัดในครั้งแรกนั้น เกิดคำถามในใจว่า ผู้คนเหล่านี้คิดกันยังไง ถึงได้มาวัดกันมากมายเช่นนี้ เมื่อการเวลาได้ผ่านมาถึงวันนี้ ลูกก็พอจะเข้าใจบ้างแล้วว่า ที่ทุกคนได้มาเอาบุญใหญ่กัน โดยที่มารวมตัวกันสร้างความดี และพวกเขาก็อยากเข้าถึงธรรม เพื่อให้มีความสุขความเจริญในชีวิต แม้กระทั่งพระภิกษุและสามเณรก็มากันจากทั่วประเทศ ในทุกรูปนั้น ล้วนเป็นที่น่าเคารพและน่าเลื่อมใสมาก ภาพของหมู่สงฆ์จำนวนมากที่ได้มารวมตัวกันนั้น เป็นภาพที่งดงามมากและสำคัญที่สุด ซึ่งมีครูไม้ใหญ่เป็นหลัก และเป็นประธานอยู่ศูนย์กลางพิธี ซึ่งคุณครูไม้ใหญ่เป็นศูนย์รวมดวงใจของทุกๆคน เป็นผู้นำในการสร้างความดีทุกอย่าง โดยทำให้ลูกๆทุกคนทั้งในและต่างประเทศ ได้เกิดแรงบันดาลใจในการสร้างความดี จนตอนนี้ลูกก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเราจึงต้องมาที่นี่ ลูกรู้สึกภูมิใจมากที่ได้มาเป็นลูกพระธรรม ผู้ให้ชีวิตใหม่แก่ลูก แม้ลูกจะอยู่ที่มาเลเซีย แต่ลูกก็ได้พบกับคุณครูไม้ใหญ่ทุกวัน และผลจากการได้นั่งสมาธิอย่างต่อเนื่องนั้น ทำให้ลูกมีจิตใจที่สงบขึ้นมาก และก็ใจเย็นขึ้นมาก และเริ่มรู้จักความสุขภายในบ้างแล้ว โดยที่รู้สึกเบาตัวและสบายใจ ซึ่งในเวลาต่อมานั้น ลูกได้มาอยู่ธุดงค์ปีใหม่ ในปีพุทธศักราช 2549 โดยที่อยู่กับเพื่อนๆที่มาเลเซีย ตามคำชักชวนของพระอาจารย์และผู้นำบุญ การมาประพฤติธรรมที่วัดในครั้งนี้ ลูกก็ได้มีโอกาสไปกราบรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณของหลวงปู่ที่ห้องปัญญา และได้นั่งสมาธิอธิษฐานจิต โดยที่ได้ขอพรกับหลวงปู่ว่า เวลาที่ลูกนั่งสมาธิก็จะรู้สึกปวดเข่ามาก ขอบารมีของหลวงปู่ให้ลูกนั้นได้หายปวดเข่าด้วยค่ะ และลูกก็อธิษฐานขอให้เห็นดวงแก้ว และองค์พระอย่างอื่นเขาบ้าง หลังจากนั้นลูกก็เริ่มนั่งสมาธิ พอได้สักพักหนึ่ง ลูกก็รู้สึกเบาตัว เบาใจ เกิดความสงบใจ แล้วก็มีความรู้สึกอุ่นๆที่หัวเข่า พอสักครู่หนึ่ง ก็รู้สึกสบายจนได้หายปวดเข่า ซึ่งมีความรู้สึกว่าตัวเบาลงเหมือนจะลอยได้ มือหายไปไหนก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าตัวโล่งๆและว่าง พอได้นั่งเพลินๆสักครู่หนึ่ง ก็เห็นดวงกลมๆใสๆในกลางท้อง โดยที่ลูกนั้นมีความสุขมาก และมันก็โปร่งเบาสบายจริงๆ ลูกได้มองดวงแก้วที่ลอยเด่นไปเรื่อยๆ ดวงแก้วนั้นก็ยิ่งใสขึ้นใสขึ้น จากนั้นลูกก็ดูไปเรื่อยๆ พอได้สักพักหนึ่ง ดวงแก้วนั้นก็หายไป เห็นเป็นองค์พระที่สวยงามมาก ลูกก็มีความสุขมาก สุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยในชีวิต เพิ่งรู้จักว่าความสุขเป็นอย่างนี้เอง และในตอนนั้นลูกก็ไม่รู้ตัวเลยว่า ตัวลูกได้นั่งสมาธิไปได้ชั่วโมงกว่าแล้ว แต่กลับมีความรู้สึกว่า เพิ่งนั่งไปได้เพียง10 นาทีเท่านั้นเอง หลังจากกลับจากการอยู่ธุดงค์ปีใหม่แล้ว ลูกก็ยังคงกลับมานั่งสมาธิต่อที่บ้าน และยังเห็นองค์พระชัดใสอยู่ ลูกก็รู้สึกปิติใจ จึงได้สร้างพระธรรมกายประจำตัว จากนั้นจึงได้ร่วมทำบุญทุกบุญกับทางวัดเรื่อยมา ไม่เคยตกหล่นแม้แต่บุญเดียวเลย ซึ่งในเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ ลูกก็ได้ขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่สวนพนาวัฒน์จังหวัดเชียงใหม่ องค์พระของลูกนั้นก็ยิ่งใสสว่างขึ้น และหลังจากที่กลับจากการปฏิบัติธรรมที่สวนพนาวัฒน์แล้ว ลูกก็ได้เอาบุญไปฝากคุณแม่ที่จังหวัดสตูล ซึ่งคุณแม่ก็ได้อยู่บ้านกับน้องชาย2 คนเท่านั้น ซึ่งลูกได้พักอยู่กับแม่เพียง2 วัน และในช่วงที่ลูกได้อยู่กับคุณแม่และน้องชายในบ้านหลังนั้น ลูกก็เกิดมีความรู้สึกไม่สบายใจเอามากๆกับน้องชาย ซึ่งมีความรู้สึกเหมือนกับว่าจะถูกน้องชายทำร้ายร่างกาย ทั้งที่ก่อนหน้านี้นั้น ไม่เคยเกิดความรู้สึกเช่นนี้มาก่อน และหลังจากนั้นเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ประมาณ10 วัน หลังจากที่ลูกนั้นได้กลับไปประเทศมาเลเซียแล้ว ก็ได้รับทราบข่าวจากน้องสาวว่า คุณแม่ได้เสียชีวิตลงแล้ว จากการที่น้องชายของลูกนั้น ได้ฆ่าหันศพแม่ของตัวเอง และน้องชายก็ได้หนีออกจากบ้านไปแล้ว ลูกรู้สึกสะเทือนใจมาก ลูกจะขอเล่าเรื่องราวของน้องชายดังนี้นะคะ สมัยที่เขายังเป็นเด็กนั้น น้องชายคนนี้เป็นคนที่เรียบร้อยมาก จิตใจดี เมื่อน้องชายได้เรียนจบมัธยมปลายแล้ว คุณพ่อไม่ได้ส่งให้เรียนหนังสือต่อ น้องชายจึงรู้สึกน้อยใจมาก จากนั้นจึงได้ตัดสินใจไปบวช ซึ่งในการบวชเรียนตอนแรกๆนั้น ก็ปฏิบัติดีมาก ทำให้เป็นที่ยอมรับของคนในหมู่บ้าน และมีอยู่ครั้งหนึ่ง ในขณะที่บวช ท่านได้คิดสร้างเจดีย์ที่วัดปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช ในขณะที่ก่อสร้างเจดีย์นั้น เจดีย์ก็ได้ล้มลง จนมีคนวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานา แต่แล้วก็สร้างจนสำเร็จ หลังจากนั้นก็ได้สึกออกมา ทำให้คุณพ่อเครียดมากที่น้องชายได้สึกออกมา และเวลาต่อมาไม่นาน คุณพ่อจึงได้เสียชีวิตลง เพราะได้ล้มศีรษะฟาดพื้น และหลังจากนั้น น้องชายของลูกก็เริ่มมีอาการแปลกๆ แล้วน้องชายก็ได้กลับไปบวชอีกครั้ง และการที่ไปบวชในครั้งนี้ ก็บวชได้ไม่นานก็สึกอีก แล้วไม่นานก็กลับไปบวชอีก จะเป็นอย่างนี้ถึง3 ครั้ง หลังจากนั้นก็มาใช้ชีวิตอยู่กับคุณแม่ โดยไม่ทำงานทำการใดๆเลย แต่น้องชายนั้นก็ชอบมีพฤติกรรมแปลกๆ เช่น มักชอบเดินไปเดินมา เดินทั้งวันทั้งคืนจนเกือบสว่าง และไม่ค่อยจะหลับนอน และก็มักใช้จ่ายมาก แถมยังชอบข่มขู่คุณแม่อีกด้วย จากนั้นเขาก็เริ่มมีอาการทางจิต เมื่อยามที่โกรธคุณแม่ เขาก็มักจะพูดขึ้นว่า เดี๋ยวจะฆ่าแม่เสียหรอก ซึ่งในบางทีก็ได้ไล่คุณแม่ออกจากบ้าน โดยที่ไม่นึกถึงคุณค่าน้ำนม ที่ท่านได้เลี้ยงดูมาเลย แต่ถึงเขาจะข่มขู่คุณแม่อย่างไร คุณแม่ก็ไม่เคยบ่นและว่าอะไรให้เขาเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง น้องสาวของลูกนั้นก็ได้มาเยี่ยมคุณแม่ที่บ้าน แต่ก็เห็นประตูเหล็กหน้าบ้านล็อกอยู่ จึงได้กลับไป เพราะคิดว่าคุณแม่คงไม่อยู่บ้าน และในวันต่อมา น้องสาวก็มาดูอีกครั้ง ก็เห็นประตูล็อกเหมือนเดิม จึงได้มีความรู้สึกแปลกใจ จากนั้นจึงตัดสินใจพังประตูเข้าไป พอที่เปิดเข้าไปแล้ว ก็เห็นภาพที่ทำให้น้องสาวของลูกนั้น ถึงกับคุมสติไม่อยู่ ได้แต่วิ่งร้องโวยวายออกจากบ้านมา ด้วยความที่โมโหมาก และมีความเครียดสุดขีด จนกระทั่งเพื่อนบ้านแถวนั้น ต้องออกมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ภาพที่เห็นก็คือ ศพของคุณแม่ได้ถูกหั่นเป็นชิ้นๆ เลือดแดงชาด และศีรษะก็ถูกโยนอยู่ในคูน้ำหลังบ้าน แขนขาก็ถูกหั่นเป็นท่อนๆ ส่วนใบหน้าก็ถูกมีดสับจนจำไม่ได้ และเมื่อแพทย์ได้ชันสูตรแล้วก็พบว่า อวัยวะของคุณแม่นั้น มีร่องรอยของการถูกข่มขืนอีกด้วย ในเหตุการณ์นี้เมื่อทุกคนได้รู้จึงได้เกิดอาการช็อก รับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น สติขาดไปชั่วขณะ ทำอะไรไม่ถูก คิดอะไรก็ไม่ออก แต่ก็ยังดีที่ตัวลูกนั้น พอที่จะมีสติอยู่บ้าง จึงได้นึกถึงผู้นำที่หาดใหญ่ จากนั้นจึงได้โทรศัพท์ไปเล่าเหตุการณ์สะเทือนขวัญให้ฟังด้วยน้ำตานองหน้า และเมื่อพระอาจารย์ท่านทราบ ท่านก็เมตตาให้กำลังใจ และได้ให้ธรรมะปลอบประโลมใจ ให้ลูกทำใจและเข้าใจในเรื่องกฎแห่งกรรม และในตอนนั้นลูกก็ค่อยๆทำใจได้ และท่านก็ได้เมตตามาแสดงธรรมในงานศพของคุณแม่อีกด้วย ซึ่งทำให้หมู่ญาติทุกคนรู้สึกดีขึ้นมาก จากที่ตึงเครียดมานาน ก็ทำให้ผ่อนคลายลงไปได้มาก และถ้าหากไม่มีหมู่คณะมาคอยให้กำลังใจ ลูกก็ยังไม่รู้เลยว่า จะผ่านพ้นเหตุการณ์ที่แสนทุกข์ทรมานเช่นนี้ไปได้อย่างไร ลูกจึงขอกราบแทบเท้า ขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่ได้เมตตาส่งพระอาจารย์และคณะกัลยาณมิตรมาเป็นแสงสว่างที่ประเทศมาเลเซีย ทำให้ทุกคนนั้นได้ธรรมะเป็นที่พึ่ง และได้ใช้ในชีวิตประจำวัน อีกทั้งยังทำให้ลูกนั้นได้รู้จักเป้าหมายของชีวิตที่ถูกต้อง และในเวลาต่อมานั้น ทางการก็ได้ออกตามจับตัวน้องชายได้ แต่ไม่ว่าน้องชายจะถูกสอบสวนอย่างไร เขาก็ไม่ยอมรับสารภาพ ซึ่งหน้าตาของเขานั้นไม่มีพิรุธเลยว่าได้กระทำความผิด ในเวลาต่อมา ตำรวจจึงได้ส่งตัวน้องชายไปที่โรงพยาบาลโรคประสาท สุดท้ายทางตำรวจได้พิจารณาว่าผิดจริง และก็ว่าเขาได้เป็นโรคจิต แต่ตัวเขาไม่ยอมรับความผิด ส่วนในตัวลูกนั้นก็ไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะทำร้ายแม่ของตนเองได้ลงคอ แต่ลูกก็ได้ส่งความรู้สึกจากเบื้องลึกของหัวใจ โดยที่ส่งไปให้คุณแม่ว่า ลูกรักคุณแม่มากนะคะ และหลังจากที่คุณแม่ได้เสียชีวิตลงแล้ว ลูกก็เพิ่งมาทราบจากคุณป้าว่า น้องชายอาจเป็นคนฆ่าคุณพ่อด้วย และในที่สุด คุณแม่ก็ต้องมาถูกน้องชายฆ่าอีก สรุปเรื่องราวที่ได้เล่ามานั้น คุณแม่ถูกฆ่าอย่างน่าอนาถด้วยฝีมือลูกชายตัวเอง เพราะว่ากรรมในอดีตนั้น คุณพ่อกับคุณแม่และน้องชาย มีเวรกรรมที่ผูกกันมา โดยในชาตินี้นั้น คุณพ่อได้เป็นเจ้าเมืองของเมืองเมืองหนึ่ง ส่วนคุณแม่นั้นได้เป็นชายา ส่วนน้องชายได้เป็นมหาดเล็ก ที่คอยดูแลอารักขาตำหนักของพระชายา และในเวลาต่อมานั้น พระชายาได้ลอบมีชู้กับมหาดเล็กหนุ่มคนนี้ ภายหลังพระชายาทรงทราบว่า มหาดเล็กหนุ่มคนนี้นั้นไปมีความสัมพันธ์กับหญิงอื่น จึงทำให้โกรธแค้นมาก และได้ทูลเจ้าเมือง เพื่อให้เจ้าเมืองนั้น ได้ลงโทษมหาดเล็กคนนี้ให้สมแค้น โดยได้ใส่ความว่ามหาดเล็กหนุ่มคนนี้เป็นสายของพวกกบฏ และพระฉายาได้แนะนำเจ้าเมืองว่า ให้สับร่างมหาดเล็กให้แร้งกากินในพระลานหลวงเพื่อประจาน จึงทำให้มหาดเล็กหนุ่มได้ผูกแค้นและคิดว่าสักวันจะต้องมาเอาคืน และในชาตินี้นั้น เจ้าเมืองก็มาเป็นคุณพ่อ ฉายาก็มาเป็นคุณแม่ มหาดเล็กหนุ่มก็มาเป็นลูกชาย เมื่อถึงเวลากรรมส่งผลก็เป็นดังที่กล่าวมาแล้ว อีกทั้งก็ได้จองเวรผลัดกันฆ่ามาหลายชาติแล้ว ส่วนในเรื่องของคุณแม่นั้น ที่ได้ถูกน้องชายล่วงละเมิดทางเพศนั้น เป็นเรื่องจริง เพราะกรรมกาเมของคุณแม่ตอนที่เป็นผู้ชาย และเคยได้นอกใจสามีตอนที่เกิดเป็นผู้หญิง ทั้งเคยมีอะไรกันมา ในชาติที่น้องชายนั้นได้เป็นมหาดเล็กดังที่กล่าวมา ส่วนคุณพ่อที่ตายไปแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่ง ที่ไม่ไกลจากบ้านนัก ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้ว ก็ทำให้มีสภาพที่ดีขึ้น คุณพ่อก็เข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมด เพราะได้เห็นเหตุการณ์ต่างๆ แต่ก็ไม่มีใจที่จะผูกแค้นลูกชาย ในระดับที่จะทำให้ตนเองจุติ ส่วนคุณแม่นั้นก็ยังเป็นภูมิเทวาที่วนเวียนอยู่ที่บ้าน และได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้ว ก็ทำให้มีสภาพที่ดีขึ้น คุณแม่ก็มีความรู้สึกสลดและลันทดมาก ที่ลูกชายทำกับท่านอย่างนี้ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าโกรธแค้นในระดับถูกฉุดไปอบาย และลูกก็ต้องทำบุญทุกบุญ ทั้งทาน ศีล ภาวนา แล้วอุทิศไปให้ท่านทั้งสองบ่อยๆ ก็จะทำให้ท่านทั้งสอง ค่อยๆมีสภาพที่ดีขึ้นกว่านี้ ส่วนเรื่องที่คุณแม่นั้นได้เข้าฝันตัวลูก และตัวลูกก็ได้กลิ่นเหม็นนั้น ก็เป็นเรื่องจริง เพราะท่านยังวนเวียนอยู่ใกล้ๆ ส่วนคุณแม่ที่มาเข้าร่างน้องสาวนั้น ก็เป็นเรื่องของอาการเครียดที่เจอกับเหตุการณ์ดังกล่าว ซึ่งมาผสมกับความเชื่อเรื่องทรงเรื่องผี ส่วนลูกๆของคุณพ่อคุณแม่ ที่ได้มาเจอถึงเหตุการณ์สะเทือนขวัญของครอบครัวนั้น เพราะลูกๆของท่านทั้งสองก็อยู่ในยุคดังกล่าว โดยบางคนก็เป็นนางกำนัน ส่วนบางคนนั้นก็เป็นมหาดเล็กในวัง ได้ร่วมกันอนุโมทนาบาปดังกล่าว นั่นก็คือพลอยยินดีและสมน้ำหน้าที่มหาดเล็กคนนั้นถูกลงโทษ สมน้ำหน้าเยาะเย้ย โดยการที่ถูกสับร่างที่พระลานหลวง ลูกที่ฆ่าพ่อแม่โดยตั้งใจ ก็จะมีกรรมหนักกว่าลูกที่ฆ่าพ่อแม่ เพราะว่าเป็นโรคจิตตามที่แพทย์ได้ระบุ แต่ทั้งสองแบบนั้นก็จะจัดเป็นอนันตริยกรรม ดังนั้น กรณีของน้องชายจึงได้จัดว่าเป็นอนันตริยกรรม ซึ่งจะได้รับกรรมหนักหรือกรรมเบา ก็จะไปรู้ตอนที่ตายไปแล้ว และก่อนที่น้องชายของลูกจะฆ่าคุณแม่นั้น เขาได้พูดกับลูกเสมอว่า เขาได้นั่งสมาธิแล้ว เขาก็ได้เห็นนรกขุมต่างๆ และภาพอื่นๆอีกมากมายนั้น ก็เป็นอาการทางจิต ที่ได้ฟุ้งซ่านเกิดจากอาการทางประสาท ซึ่งน้องชายของลูกนั้น ก็สามารถฆ่าใครได้ตลอด ถ้าหากว่ามีเวรผูกกันมา ซึ่งจะแก้ไขก็ต้องอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่ ที่มีโอกาสทำร้ายคนอื่นได้น้อย อย่างเช่นโรงพยาบาลประสาทเป็นต้น ส่วนพี่ๆน้องๆทุกคนก็ให้สะสมบุญทุกบุญให้มากๆ แล้วอธิษฐานจิต ให้บุญได้คุ้มครองให้ปลอดภัย น้องชายของตัวลูกนั้น ที่มีอาการจิตประสาท เพราะกรรมในอดีต โดยที่ได้ดื่มสุรา และได้มารวมกับกรรมที่ผูกพยาบาท จะแก้ไขด้วยตัวเองก็คงจะยาก เพราะยังเสวยวิบากกรรมอยู่ แต่ให้พี่น้องทุกคนได้ทำบุญแล้วใส่ชื่อเขาในทุกบุญ แล้วให้อธิษฐานจิตให้บุญนี้ไปตัดรอนวิบากกรรมดังกล่าว จากหนักให้กลายเป็นเบา เบาเป็นหาย ส่วนพระอาจารย์และคณะกัลยาณมิตรรวมทั้งตัวลูก ได้ช่วยกันบำรุงพระพุทธศาสนา และช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนาในมาเลเซียนั้น ซึ่งก็มีอุปสรรคพอสมควร แต่ก็สำเร็จได้ โดยความสำเร็จนั้นต้องเกิดจากการร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ ร่วมปัจจัยจากทุกคน ส่วนหลวงพ่อในรูปหนึ่งในมาเลเซีย ได้ช่วยให้งานพระพุทธศาสนาดำเนินไปด้วยดีนั้น ตามเส้นทางพระโพธิสัตว์ ที่ท่านนั้นได้สะสมมาคล้ายกับการสร้างบารมีของหมู่คณะเรา ก็เป็นเพื่อนร่วมทางสร้างบารมี พระอาจารย์และตัวลูกพร้อมทีมงานนั้น เคยมีความเกี่ยวพันกัน โดยเคยเป็นทีมงานสร้างบารมีกันมา โดยที่มีพระอาจารย์เป็นกัลยาณมิตรให้ ก็เหมือนกับในชาตินี้ ส่วนตัวลูกพร้อมทีมงานก็ได้เป็นกองเสบียงของหมู่คณะมา โดยช่วยสนับสนุนในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย
ค่ะ ในส่วนของเรื่องราวกฎแห่งกรรมในวันนี้ได้จบลงไปแล้ว ดิฉันอยากให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ และถ้าวันนี้ดิฉันได้อ่านผิดพลาดประการใด ก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ